เขาอยากคุยด้วย สักพักหนึ่งขี้ไหลแล้ว
ถ่ายวิดีโอวิดีโอ อู้
มองมองมองกล้องเลย
อู้
เล่นกล้องด้วย
กล้องเลย
เบ่งอึปะเนี่ย
ว่าขี้
ที่แน่ได้ปวดขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
ขี้วะเนี่ยฮะ
มีคนว่าปวดขี้
ว
ขี้วะเนี่ย
เออฟินแล้วลูกฟินแล้ว
อืม
ถ่ายไม่ต้องรูปเลย
อื ม
เล่นกล้องเล่นกล้องด้วย
แล้วจะพูดอะไร
นี่เจ้าจะสื่อสารอะไรนี่
เออจะคุยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
จะคุยด้วย
เอออ๋อจะคุยด้วยเออ
คุยด้วย
เล่นยาวเลยทีนี้
อืม
เล่นยาวเลยทีนี้พอเล่นได้เล่นยาวเลย
อะไรกินบ้าง
โอ้
เอ
มองตามกล้องเลยนะ
อ ตามมองกล้องเลยนะ
ยอด
นี่นี่นี่
ว่า
ไม่อะครับขอบคุณครับ
อ่า
เอาเลยว่ะ
เอาเลยครับ
อร่อยนะ
เอาไปเลยกินไปเลยเออ
ได้
อืม
แบ่งโชกุนด้วยนี่แบ่งโชกุนด้วย
โอ้ ย
นี่นี่ นี่รู้เรื่องกันยังเนี่ย
ต้นแหละดูทำหน้ากันนะ
เนี่ยเนี่ยเต่านินจา อู้
นี่คุยใครรู้เรื่องยังเนี่ย
ตามันหล่อนะมันเล่นไปเนี่ย
จะสื่อสารอะไรเนี่ยฮะ